สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาเบิ่งอันประเพณี ประเพณีเดี๋ยว ประเพณีลาวอันค้นหูกเนาะมาเบิ่งกันเด้อ อัน บ่แม่น บ่แม่นแต่ลาวเฮาเนาะอันให้เห็นหน้าแม่ติล่ะโอ้ยบอกกัน อัน อัน แถวภาคอีสานก็มีอยู่อันอันอันที่แบบค้นหูกแบบนี้หั้นนะ บ่แม่นมีแต่บ้านข่อยดอกแต่แต่ยังให้เบิ่งยังให้เบิ่งว่า
เรื่องว
อันนี้ข่อยสิค้นค้นค้นหูกตำสินมี
ไปเอามือนี้ฮะ
เดี๋ยวอันฮอดเวลาตำสินมีก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแล้วจบแล้ว
อันยังก็เลย
หยัง
เบิ่งเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาลงมาลงมา
อันนี้เขาเอิ้นว่าค้นหูกเนาะ
ไปอาบน้ำ
ค้นหูก ผู้บ่เคยเห็นก็บ่ฮู้จักดอกว่าค้นหูกคืออิหยัง
มามาตานแม่จะอาบน้ำให้มาลูกคำได้ดิ
เออ เออ
โอ้ซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เบิ่งวิธีค้นหูกซื่อๆ